นั่นเลยท่านเขาออกกันมากครับ
พนักงานสอบสวนมายื่น
รวมแล้ว21ใช่ไหม
ไม่ทางสภ.เสือลงวันที่ 21 นะครับ แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็ได้มายื่นปรากฏหลักฐานที่ จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ มีร่วมพวกกระทำความผิดแล้วก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นกรณีที่กล่าวเรื่องให้กับทาง พนักงานไต่สวนครับเพื่อที่จะรีบเร่งครับสรุปสำนวนครับเสนอคณะกรรมการปปช.นะครับ เพิ่มเติมนะครับพอหลังจากสอบปากคำเพิ่มเติมเสร็จคิดว่าน่าจะมีการส่ง เอกสารหลักฐานเพิ่มเติมมาให้ทางปปช.มีการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วพนักงานสอบสวน
อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อันนี้ผมยังไม่มีส่งไปให้ทางน้อง
แต่ยัง ได้ดูรายละเอียดไหม
ยัง
เพราะฉะนั้นก็คือความผิดประมาณนี้ครับความผิดฐานนี้
ก็จะเป็นคดีผลปรากฏว่ามีไม้พยุงหนึ่งต้นนะครับที่ถูกตัดนะครับแล้วก็ถูกตัดนี่น่าจะเป็นต้นใหญ่นะครับแล้วก็ผมไปครับทราบข่าวว่าเนี่ยเคยมีการลักลอบตัดในคืนวันที่ 25 กรกฎาคม
ผิดฐานอะไรครับ
เป็น 157 นะครับแล้วก็อาจจะมีความผิดฐานอื่นด้วยครับ
จำนวนคนที่ส่งฟ้องกี่คนแล้วก็มีใครบ้างครับ
คนย้ายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าไอ้ที่ว่าต้นไม้เนี่ยที่เขาบอกหายไปประมาณ 2-4 เมตรเนี่ยต้องไปดูว่ามันใช่ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นกรณีกล่าวหานะครับ นายกนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นกรณีกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานสอบสวนนะครับก็เลยมีการส่งสำนวนมาให้ทางคณะกรรมการปปช.พิจารณานะครับซึ่งทางผมเองก็ได้มีการมอบหมายเรื่องนะครับให้กับทางน้องนะครับรีบสรุปสำนวนนะครับเสนอคณะกรรมการปปช.นะครับ เพื่อที่จะดำเนินการต่อไปนะครับถ้าหากว่าคณะกรรมการปปช.ครับมีมตินะครับที่จะให้ รับไว้ดำเนินการเองนะครับก็จะมีการแต่งตั้งองค์คณะไต่สวนนะครับเพื่อดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงต่อไปครับซึ่งทางนี้ผมก็ทราบนะครับที่เมื่อวานนะครับว่า ท่านผู้กำกับนะครับได้มีการสอบปากคำพยานบุคคลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเกิดปรากฏพยานหลักฐานครับเพิ่มเติมนะครับว่ามีเจ้าที่ของรัฐหรือมีบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางพนักงานสอบสวนก็จะได้มีการส่งสำนวน มาเพิ่มเติมให้ครับ157ก็เป็นความผิดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดย ทุจริตต่อหน้าที่นะครับ ขอไม่ขอลงรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไปกระทบต่อเรื่องของไอ้สำนวนคดีนะครับ แต่ถ้าบอกว่าต้องที่เป็นเรื่องนี้ครับจะมี เจ้าหน้าที่ของรัฐคือนายกนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ นะครับ แล้วก็จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหลายต่อหลายคนนะครับ เราทราบว่าเรื่องนี้ครับพนักงานสอบสวนตอนนี้ก็กำลังที่จะสอบปากคำพยานบุคคลเพิ่มเติมด้วย ก็คิดว่าน่าจะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยครับ ส่วนรายละ